ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการนิสันเนสนิสันเนอทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ เปิดคลิปในรถอีกแล้วนะฮะแสดงว่าเป็น เอ่อ ประดับยนต์อีกแล้วนะฮะ <laughs> ช่วงไหนบ้าอะไรก็จะบ้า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  อันนั้น เยอะๆเยอะๆแล้วก็จะแบบว่า เลิกไปเลย หายไปเลยพักใหญ่อะไรเงี้ยนะคลิปนี้จะมา เอ่อป้ายยานะ <laughs> จะมาแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งาน เอ่อพรีวิวทดลองใช้งานถังขยะในรถนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เราซื้อพยายามจะหาซื้อถังขยะมาใส่ในรถนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็น feel แบบ เอ่อ วางวางบนพื้น แล้วคราวนี้เอ่อตอนแรกก็คือเอาถังขยะทั่วๆไปเนาะเข้ามาวางเลย แล้วปัญหาก็คือมันล้มนะครับ เพราะว่ารถมัน ส่ายไปส่ายมาเทไปเทมาเอาผิดกล่อง <laughs> เออ แล้ว เอ่อต่อมามันก็จะมีนวัตกรรมที่แบบว่ามีมีแผ่นยางอ่ะแผ่นยางปูพื้นรถอ่ะเออติดมากับ ตัวถังขยะเลยอ่าก็จะทำให้มันไม่ไม่ล้มนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเกะกะ <laughs> เออก็เลยเลิกใช้ไปนะครับ เอ่อแต่ว่ายังไงยังไงก็ก็ยังคงต้องมีถังขยะอยู่นะครับเอ่อที่ผ่านมาเราก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการ ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ใช่อยู่มั้งนะ ด้วยการ <coughs> เอ่อ ใช้ถุงนะครับ ใช้ถุงก๊อบแก๊ปนี่แหละ ถุงหูหิ้วนะครับ มาห้อยไว้ที่คันเกียร์เนาะมันก็ง่ายดีนะ ได้ได้รี reuse ถุงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อไม่เกะกะนะ หมายถึงว่าตอนที่เอาไปทิ้งเนี่ย มันก็คือก็คือหายไปเลย ตอนนั้นก็คือจะหายไปจากรถของเราเลยนะครับ โอเค ได้เอามาแล้วนะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะ นี่นะฮะ มีมันเด้งได้ด้วยนะ ไอ้ฝาปิดของมันเนี่ย เด้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็สามารถเปิดเวลาจะเทก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ มันไม่ได้มีล็อกอะไร ล็อกอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อ่ะ <laughs> แล้วก็อะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างใน อ๋อ เป็นคลิป ที่เราจะเอาไว้เหน็บกับ เอ่อ ที่เก็บของข้างประตูอะไรเงี้ยนะครับ อืม ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการติดตั้งคลิปอันนี้คลิปล็อกนะฮะ เข้าไปที่หลังถังขยะก่อนแบบนี้นะ นี่ทรงนี้เลยนะครับ มันจะมีลิ้นตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็เอา สอดเข้าไปตรงนี้ อืม โอเค ได้แค่นี้เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็หาที่วางนะครับ หาที่ใส่ นะ มันก็จะมีที่ สลับมันก็จะมีแผงประตูด้านในรถ นะครับ ประมาณ ประมาณนี้ เอ๊ะ ดีไหม มันเกะกะไหม ลองปิดเข้ามา ฟึบ ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นแบบ มัน มัน มันอยู่ฝั่งเราไง มันไม่ได้อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ตรงนี้อาจจะ ไม่เหมาะซะทีเดียวนะ เดี๋ยวเราย้ายก่อน น่าจะเป็นตรงนี้ไหม แต่ว่าอันนี้ใหญ่ มันหนาเกินนะครับ น่าจะใส่ลำบากหรือเปล่า อืม ไม่ได้เลย มันหนาเกินอย่างที่บอกนะครับ เด้งออกเลย แล้วก็ถ้าเอามาใส่ตรงนี้ก็จะเสีย เสียที่วาง แก้วไปเลยหนึ่งที่นะครับ จากการที่เสีย จากตรงนี้ไปแล้วนะฮะ ซึ่ง <laughs> กำลังจะเล็งอีกตัวหนึ่งนะ หมายถึงว่าอุปกรณ์นะครับ มาใส่ มาขยายมาเพิ่มจำนวนที่วางแก้วในรถอะไรเงี้ย ลืมเปิดแฟลช อืม เราว่าตรงนี้แหละ work สุดละ นะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ทิ้ง ส่วนใหญ่ก็ใช้คนเดียวนี่แหละรถ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ผมก็จบลงไปแล้วนะ สำหรับการแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้งาน ถังขยะในรถแบบหนีบ นะครับ มันก็ดุกดิกดุกดิก อยู่ดีเนาะ อืม เดี๋ยวต้องหาที่วางใหม่แหละนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันดูแบบ ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ อืม ไหนลองปิดประตูแรงๆดิ ก็ไม่หลุดเนาะ อืม โอเค ประมาณนั้นนะครับ ใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ นะ ดีกว่าไม่มี <laughs> แต่ว่า ใครที่รู้สึกว่ามันเกะกะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ อืม รู้สึกว่ามันยังไม่ work พออะไรเงี้ย ก็ใช้ถุงพลาสติก ถุงก๊อบแก๊ปไปเหมือนเดิมก็ได้นะฮะ โอเค แต่ว่าเราซื้อมาแล้วก็คงต้องใช้แหละนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ ใช่แชร์ แชร์ sub นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ